ก็ อ่าสวัสดีค่ะนะคะ ก็มาดูคลิป ไฟล์งบที่ปรับเพิ่มเติมมานะคะ หลังจากที่ได้ฟังการตั้งค่านักพัฒนาเลยเนาะนะคะ ก็สำหรับอปทที่ต้องการจะทำงบรายจ่ายงบรายจ่ายนะคะ ก็เราไปปริ้นนะคะ รายงานรับจ่ายนะคะจาก ระบบ Online Report นะคะ นะคะแล้วก็เอายอดยกไปไปยกมานะคะ ซึ่งบัญชีของแม่นะคะ ดูที่อธิบายความหมายเอาไว้นะคะ แบบนี้เนาะความหมาย ก็หมายถึงว่า ในชีตรับจ่ายนะคะมันก็หมายถึงว่าการที่เรารับจ่ายเป็นเงินสดเพราะนั้นเราจะไม่รวม ในส่วนที่เป็น เนี่ยค่ะการรับโดยใบผ่านการตั้งลูกหนี้อ่าเราก็ต้องหักออกไป เพราะนั้นมันจะต้องไม่ดึงจากทดลองนะคะดูที่คำอธิบายนะคะเราต้องหักออกแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยตัวนี้ซึ่งอของเดิมเราบัญชีเราไม่รับรู้เพราะเรารับรู้ไปปีที่แล้ว แต่ว่าระบบมานะคะตอนนี้รับรู้เป็นรายได้ของปีนี้เพราะนั้นเราต้องบวกกลับเข้าไปนะคะ รายได้จากการขายสินค้าก็เหมือนกันลูกหนี้ปีเก่านะคะเราก็ไม่ถืออยู่แล้วเนาะแล้วก็การตั้งใบผ่านลูกหนี้เราก็ไม่ถือไม่ถือเป็นนะคะนะ อ่าแล้วก็อะไรอีกนะคะอ่า ต้นทุนขายนะคะแล้วก็หักค่าจ่ายค้างจ่ายปีเก่าออกนะคะเราไม่ถือว่าเป็นค่าจ่ายปีนี้นะคะนะ อ่าแล้วก็ต่อมาพวก ที่มันจะ ลูกหนี้โอนอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะถือตามรับที่รับจริงจ่ายจริงที่ตามระบบมานะคะนะมากรอกนะคะซึ่งก็ได้ปรับนะเราก็จะงงเนาะเพราะนั้นมันไม่ได้เหมือนกับไฟล์งบลูกนะคะที่ ดึงจากสูตรงบทดลองมาวันนี้เราต้อง ระบบโปรแกรมมันจับไม่ได้นะคะพวกนี้เราต้องมาหักไปเองนะคะเพราะนั้นก็เลยเปลี่ยนสูตรเพิ่มก็ให้เรากรอกจาก ยอดยกไปนะคะยอดยกมาเดือนมิถุนายนนะคะเมื่อเราเข้าระบบ Online Report นะคะนะ ต้องระบบโอนเนาะ โทษที นะคะก็จะบอกในส่วนที่ปรับเพิ่มเนาะหลังจากตั้งค่านักพัฒนามานะคะ อ่าหลังจากว่าไฟล์ตัวนี้ช้านะคะ อ่า เราเข้า นะคะ อ่าเราเข้า Online Report นะคะ เดี๋ยวไปเอามาจาก Facebook ดีกว่านะคะ นะคะอ่าแล้วก็เข้า Online Report นะคะก็จะเป็นหน้าตาชมพูนะคะก็ พวกเราอย่าพึ่ง คิดว่ามันจะสมบูรณ์แบบนะคะอันนี้เราก็ดูกับงบเดิมของพวกเรานะคะเราก็ไปปริ้นนะคะ ไปปริ้นงบทดลองออกมาเดือนมิถุนายนนะคะนะ เราเลือกเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็กดพิมพ์ออกมานะคะ นะแล้วก็ดูกับของเดิมที่เคยพิมพ์ออกมาก่อนนะคะว่ามันถูกต้องไหมยอดยกมาระหว่างเดือนยอดยกไปมันเท่ากับของเดิมที่เคยออกมาแล้วหรือเปล่าก่อนนะคะดูนะคะ ต่อมาก็ไปดู รายงานรับจ่ายนะเพราะเราต้องการอยากจะได้รับจ่ายด้วยนะคะสำหรับเราที่ต้องการจะทำนะคะเราก็คลิกรับจ่ายแล้วก็เลือกเดือน มิถุนายนนะคะกดค้นหา นะคะพิมพ์ออกมานะคะ เราก็ทั้งหมดเนี้ยเราก็จะเอายอดยกไปนะคะมากรอกนะก็คือรับจ่ายเราก็จะเอาฝั่งนี้มากรอกค่ะเป็นยอดยกมาเนาะนะคะ อ่านะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็มาที่ไฟล์เรานะคะที่มันปรับเพิ่มเนาะทีนี้อ่าลำดับแรกนะคะเมื่อพวกเราได้ไฟล์มาปุ๊บนะคะจะเป็น zip ไฟล์นะคะ แล้วเมื่อเราเปิดการใช้งานครั้งแรกค่ะก็ต้องตั้งค่าเหมือนตามคลิปที่สอนไปเนาะนะคะทีนี้ก็ย้ำว่าเราบันทึกแฟ้มเป็นนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ก่อนนะคะแล้วก็เปิดในชื่อใหม่นะคะ นะอ่ะเปิดในชื่อ เปิดในชื่อใหม่นะคะนะ เมื่อเปิดชื่อใหม่แล้วเราก็คลิกเปิดการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ เนื่องจากว่าคอมตัวนี้มันค่อนข้างช้านะคะก็จะมาบอกในส่วนที่ปรับเพิ่มนะคะ นะข้อมูลพื้นฐานอ่ะก็เหมือนเดิมนะคะก็จะบอกว่าที่เพิ่มมาก็บอกว่า ให้เริ่มต้นกดกดที่ชีตรายงานรับจ่ายก่อนนะคะนะ นะคะ ในการค่าตั้งต้นผังบัญชีก็คลายออกมาให้นะคะก็ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่ม ผังใดๆนะคะให้เรามาเพิ่มแถวแบบนี้นะคะคลิกขวาแล้วก็วางแบบแทรกเซลล์คัดลอกหาแถวด้านล่างนะคะเมื่อเราแก้ไขใน ค่าตั้งต้นนะคะเราก็ต้องไปแก้ที่ ผังของทดลองด้วยนะคะก็คือหมายถึงว่าในแถวถัดไปให้มันตรงกันนะคะนะก็ไปดูในคลิปที่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนที่เป็น ข้อมูลรับจ่ายเช่นเดียวกันนะคะนะสมมติว่าเราจะเพิ่มแถวกระแสรายวันนะคะแถวนี้นะคะ สิบแปด แล้วเราว่างด้านละด้านล่างนะคะ อ่าเราเป็นชื่อเป็นแถว ศูนย์ก็จะเป็น D D ยี่ D สิบเก้า ใช่ไหมคะอ่าเราไปดูไปดูที่แรงสนะคงเหลือประจำวันนะคะ เราคลายตัวกรองออกก่อนนะคะ นะ แล้วก็มาดูมาแตะที่คอลัมน์ E นะคะสิบแปดอ่านะคะแล้วก็วางที่แถวยี่สิบ นะคะ เราดูจาก E เป็นหลักค่ะ อ่ามันก็จะเป็น เพิ่มบัญชีมาเป็นขีดศูนย์ให้เราสามารถนะคะเราดูจากตรงนี้นะคะ ที่คำว่า D นะคะนี่ด้านล่างด้านขวามือนะคะครูปูก็จะ อธิบายไว้แล้วนะคะ นะในไฟล์ในไฟล์ที่แจกค่ะ อ่าทีนี้ต่อมานะคะกรณีที่อปทผิดหมวดหรือว่าบันทึกซ้ำต่างๆนะคะในการลบข้อมูล นะ ในการลบข้อมูลนะคะก็ให้เรามาลบที่ชีทนี้ค่ะ เราลบแถวนะคะ อ่าแล้วเราลบเราก็ลบแค่ คอลัมน์ คอลัมน์ G ห้ามลบคอลัมน์ H นะคะมันมีสูตรอยู่นะคะรายการบันทึกบัญชีเหมือนกันนะคะมีสูตรอยู่ถ้าเกิดสูตรหายก็ นะคะแบบนี้นะคะสูตรหาย ก็ให้เรา copy นะคะ แถวด้านบนนะคะแล้วก็มาวางแทรกแบบคัดลอกนะคะวางแบบสูตรนะคะกรณีสูตรหายนะคะนะ รายการรับจะไปประจำวันก็คือ อาร์ วี นั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะ ขอสั้นๆแล้วกันนะคะที่เพิ่มมาปุ่มนะคะ อ่าในชีทรับจ่ายตรงนี้นะคะก็เราเอามาจาก รายงานรับจ่ายเงินนะคะฝั่งนี้นะคะนะคะเรามากรอกก่อนเดือนมิถุนายนเรามากรอกฝั่งนี้นะคะนะซึ่งสูตรโบได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะทีนี้นะคะยอดตัวนี้ก็มาจาก ยอดยกมาหน้าสามสิบกันยานะคะเนื่องจากว่าเรามาทำในช่วงปลายปีและนะคะมิถุนายนนะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนของลูกเหมือนอย่างที่บอกนะดูสังเกตคำอธิบายนะคะมันไม่ได้ดึงมาจากทดลองทั้งหมดนะคะมันก็หยิบมาจากรับจ่ายเมนูนั้นมันจะไม่รวม ที่การตั้งลูกหนี้ต่างๆนะคะพวกนี้เราจะไม่รวมค่ะแล้วก็ชีตที่รับจ่ายเงินก็เหมือนกันนะคะอันนี้เราก็แบบนี้ค่ะ เรายกเลิกการซ่อนนะคะ มันก็จะเจอรายการรวมเดือนนี้ให้เรานะคะนะพันยอดกันมาและจ่ายจริงก็เช่นเดียวกันนะคะนะขอเพิ่มนิดเดียวนะคะ อ่านะคะเราจะเลือกนี้นะคะ อ่าทีนี้สมมติว่า เรานำเมื่อเรากรอกข้อมูลใดๆในชีตยกมานะคะค่าตั้งต้นข้อมูลมันก็จะไปโผล่ในชีตเนี้ยชีตผังบัญชีทดลองถ้าเราเพิ่มแถวที่เท่าไหร่นะคะรหัสชื่อบัญชีในชีตข้างต้นเราก็ต้อง copy นะคะแบบนี้นะคะแทรกแถวนะคะคัดลอกแล้วก็วางแบบแทรกเซลล์ที่แทรกเซลล์ที่คัดลอกด้านล่างด้วยนะคะนะ อ่าทีนี้ อ่าสมมติว่า อ่าเราจะเริ่มเดือนใหม่นะคะเริ่มเดือนใหม่เราก็ต้องบันทึกแฟ้มเป็นนะคะ นะคะที่เหลือไปฟังจากคลิปเดิมนะคะ แฟ้มเป็นเป็น เดือน อ่าสิงหา หกเจ็ดนะคะ เนื่องจากว่าคอมตัวเก่ามันอืดนะคะอ่าเราก็มาที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นเดือนสิงหาและโฟลเดอร์นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสิงหานะคะอ่าทีนี้มาดูคำอธิบายว่าเริ่มต้นเดือนใหม่ให้กดปุ่มที่ชีตรับจ่ายก่อนนะคะก็อย่างที่บอกว่า อ่ามันต้องดึงค่ามาจากที่รับจ่ายเงินสดนะคะซึ่งในทดลองมันยังไม่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะเพราะนั้น ให้พวกเรามาทำ ในชีตรับจ่ายก่อนอันดับแรกในการเริ่มเดือนใหม่นะคะหลังจากที่ไปแก้ไขข้อมูลพื้นฐานอ่าเราเลื่อนปุ่มมาค่ะ คลิกตัวกรองเป็น ก็คือทั้งหมดอะนะคะทั้งหมดแล้วก็กดปุ่มตามนี้นะคะ นะคะ อ่าเสร็จแล้วก็มาที่ชีตทดลองนะคะ นะในการเริ่มเป็นเดือนสิงหา ซึ่งรายฐานะนี่ค่ะครูปูก็จะกระทบให้เรียบร้อยกรณีที่พวกเราเผื่อว่าบันทึกไม่ถูกแล้วมันจะยันกันไม่ได้นะคะก็คลายตัวกรอง เป็นทั้งหมดอ่าคลาย ตกลงนะคะ กดปุ่มหนึ่ง กดปุ่มสองนะคะ ข้อมูลก็จะยอดยกไปของเดือนที่แล้วก็จะเป็นยอดยกมาของเดือนปัจจุบันก็คือจากเดือนกรกฎามาเป็นต้นสิงหานั่นเองนะคะเราไปดูที่รับจ่ายนะคะ เราเลื่อนดูซิเลื่อนตัวกรองนะคะจาก รอบที่แล้วให้เรากรอกเองรอบนี้ไม่ต้องนะคะที่ตัวกรองไปแสดง นะคะอ่าซึ่งมันก็จะมีข้อมูลที่มันติดลบอยู่ถูกไหมคะเราก็ต้องลบออกนะอันนี้มันเกิดจากการที่เราตั้งใบผ่านลูกหนี้นะคะประจำเดือน นะ เราลบก่อนเดี๋ยวพอเดือนใหม่มันมีเราก็ต้องหักออกนะคะส่วนที่ตั้งลูกหนี้อ่ะเราไม่เอานะคะไม่เอา นะคะ เห็นไหมนะคะ มันก็จะง่ายง่ายกว่าไหมนะคะ มันก็จะเป็นยอดยกไม้เท่ากับยอดยกมาให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็มาเริ่มเดือนใหม่นะคะ แต่ว่าสำหรับรับจ่ายนะคะ แล้วก็ประกอบรับจริงจ่ายจริง เราต้องดูว่าเออมันมีลูกหนี้ไหม ถ้ามีลูกหนี้ ถ้าเราเดบิตมาเราก็ต้องอมาลบออกด้วยนะคะ ก็คือลบธรรมดาลบห้าก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลบไปประมาณนี้นะคะ นะ อ่านะคะ อ่าทีนี้ก็ไปดูชีต ถัดไปนะคะ อ่า นะคะอ่าตัวกรอง ลิงก์นะคะ ที่มันหายไปเราก็มาแก้ไขลิงก์ มาที่เลื่อนมารับจ่ายเงินตกลงนะคะแบบนี้ นะคะอ่านะคะ อ่าเมื่อ อ่าตอนนี้มันก็เช่นเดียวกันนะคะชีตกรอกข้อมูลรับจ่ายประจำวันเมื่อเราจะเริ่มเดือนใหม่หรือว่าเดือนถัดไปอ่าเป็นเดือนสิงหา ค่ะ อืมนะคะประมาณนี้ นะคะ ก็ดูตามปุ่มค่ะกดหนึ่งกดสองแบบนี้ค่ะยกยกไปไปยกมาแล้วก็มันก็จะวิ่งไป แรงสนะให้เราอัตโนมัตินะคะ ก็มันจะเช็คดันกันนะคะ สังเกตว่าแรงสนะหกศูนย์ สี่ศูนย์ สองแปดเจ็ดอ่ะเราไปดูผังทดลองของพวกเรานะคะ มันต้องเท่ากันนะคะนะ ถ้าไม่เท่าแสดงว่าเราบันทึกไม่ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็จะแจ้งเตือนให้เรา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราบันทึกเครดิต เดบิตไม่เท่ากัน มันก็จะแจ้งให้เช่นเดียวกันนะคะนะที่ปรับเพิ่มมาประมาณนี้นะคะ อ่าส่วนตัวกรองนะคะ อาร์ วี นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา จะไม่ใช้ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราเรา delete ทิ้งไปก็ได้นะคะ กรอกเองก็ได้นะคะ หรือว่า มันก็ไม่ได้ยากนะ สูตรก็เท่ากับตัวนี้ เผื่อเป็นทางเลือกที่เกตเลือกตัวกรองค่ะ ก็แถวมันจะอยู่ด้าน ขวามือเนาะขวามือแบบนี้นะคะ นะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไฟล์เดิมอยู่แล้วก็ ข้อมูลคือมันมีเยอะแยะหมดหันไปด้านขวา นะคะ ก็จะมีคำอธิบาย ก็คือเพิ่มไว้แล้ว แต่ว่าเรามี แถวเพิ่มประมาณนี้นะคะ สูตรมันแก้ไม่หมดนะคะ ก็ให้พวกเราเอาเมาส์มาแตะที่ อี สอง แล้วก็คลิกที่ข้อมูลหรือว่า Data นะคะ นะคะถ้าเป็นแบบเดิมก็คลิกคำว่าตรวจข้อมูลความถูกต้องอ่าเราสังเกตตรงนี้นะคะมันจะรันมาเราเปลี่ยนไปเลยเอาไปสักหมื่นหนึ่งนะคะแบบนี้นะคะ อ่าตกลงนะคะอ่า เอ พี ก็เหมือนกันนะคะ เอ พี ก็ทำแบบนี้เนาะถ้าใครไม่ทันเดี๋ยว ย้อนฟังย้อนไปฟังคลิปนะคะนะอ่ะก็จะเป็นเดือนสิงหานะคะเดือนสิงหา อ่ะทีนี้เรามาดู อ่า ก็เราถามว่าแล้ว อ่ะสมมติเป็นลูกหนี้แบบนี้ค่ะสมมติวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเนี่ยมันมีฎีกาอยู่ห้าฎีการวมกันแล้ว ห้าหมื่น นะเพราะนั้นเราทำงบมือมันเสียเวลาเนาะเราคลิกคลิกคลิกทีนะคะเราก็เอารวมกันเลยนะคะว่าเป็น ห้าหมื่น แล้วเราก็อธิบายว่าเป็นการตั้งลูกหนี้ตามฎีกาเลขที่เท่าไหร่ถึงเลขที่เท่าไหร่นะคะประมาณนี้นะคะ อ่าส่วนฎีกาเงินเดือนอ่าฎีกาเดือนอ่ามันลบไปแล้วนะคะ ฎีกาเดือนอ่ะ ปุ่ม เอ พี เรากำหนดได้นะคะก็คือจะดูแค่ เอ พี นะคะ นะ ดูตั้งค่าอะไรไว้ อ่าดูค่าจ้างเหมา อ่าคลิกเป็นตกลงแบบนี้ค่ะมันจะดูได้หมดเลยคือที่ตัวกรองเราจะเลือกดูอะไรก็ได้นะคะจะดู เอ พี ดูวันที่นะคะ ดูว่าที่เรามาทั้งหมดเนี้ย อาร์ วี เท่าไหร่แล้วก็มาดูจากคอลัมน์นี้นะคะมันก็จะสรุปให้มันจะขึ้นเฉพาะ อาร์ วี ทั้งหมดที่เราบันทึกบัญชีมานะคะอ่ะทีนี้กูจะดูที่ เอ พี อ่ะ เอ พี นะคะอ่ะระบบก็จะ หยิบมาให้เฉพาะ เอ พี เท่านั้นและบอกว่าเนี่ย เอ พี ทั้งหมดบันทึกบัญชีอยู่เท่านี้นะ นะคะ อ่ะเรามาดู กรณีไหนเงินเดือนฎีกาเงินเดือน ว่าทำอย่างไร นะคะถ้าเดินเกินฝ่ายการเมืองก็ นะคะจะเดบิตอย่างเดียวแบบนี้นะคะ นะอ่าถ้าของเราก็จะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยว copy ที่ copy คัดลอก นะคะ มาวางแบบ จะทำให้แบบยาวๆไม่ได้นะคะคอมตัวนี้มันอืด นะคะแล้วก็แก้ไขแล้วก็มา ค้นหารายการย้อนหลัง ค้นหาใบผ่านย้อนหลัง นะคะ แค่วางก็ไม่รอดแล้วนะคะอันนี้ก็คือปัญหา คอมที่ครูต้องเปลี่ยนเพราะมันช้านะคะอืดแล้วนะคะ มันจะมาไหมหรือว่ามันจะตายไปก่อน อืม น่าจะโคม่าแล้วจริงๆ ค่ะก็คือถ้าลักษณะแบบนี้ค่ะต้องเปลี่ยนเครื่องนะคะ ต้องไปใช้เครื่องอื่นนะคะเพราะว่า ความจำมันไม่ได้และความเร็วมันไม่พอกับ ที่สูตรที่เขียนไปก็เหมือนกับ อี แอล เอส เราปัจจุบันนี้ค่ะตอนนี้แต่ละวันให้พวกเราเช็คดูให้ดีนะคะตอนนี้ก็เที่ยวประเภทอาจจะประมวลวิ่งไปไม่หมดนะคะ ก็อย่างที่ครูปูเจอก็ ทำแก้ไขฐานข้อมูลเงินเดือนผู้บริหารนะคะอ่ะปรากฏว่าแก้ไปแล้ว พอไปกดพิมพ์มันก็ กลับเป็นของเก่าอะไรแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็คือมัน ยอมต้องยอมรับว่าระบบ อี แอล เอส เราไม่เสถียรแล้วนะคะเพราะนั้นให้พวกเราเช็คตรวจสอบกันให้สม่ำเสมออะไรที่ Export ออกมาได้ก็ให้ Export ออกมานะคะนะเพื่อป้องกัน ข้อผิดพลาดอย่างเกิดขึ้นนะคะ นะคะอ่านะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็เราก็กรอกเงินเพิ่มเงินเดือนต่างๆนะคะถ้าอะไรเราก็กรอกมาแบบนี้นะคะ นะคะ <coughs> อ่าเราจะคลิกคลายนะคะแล้วก็คลาย นะคะกรณีที่เราจ่ายเป็นค่าอะไร อ่านะคะ อ่า พี บี นะคะเมื่อเราจ่าย พี บี อ่ะ มีพวก อ่าภาษีต่างๆพวกนี้นะคะอ่าเราก็ copy นะคะแบบนี้นะคะเงินเดือน นะคะ ไม่รอดแล้วจริงๆ เวลาเราจะแก้ไขที่ชีต บัญชีเป็นทดลองรวมทั้งปีนะคะก็เราแทรกแถวธรรมดานะคะไม่ต้องแทรกเซลล์ที่คัดลอกนะคะ น่าจะไม่รอดแล้วแหละนะคะก็คลิปเพิ่มเติม <laughs> นะคะก็น่าประมาณนี้แหละนะคะ นะเพราะว่าเครื่องมือไม่อำนวยแล้วนะคะ นะ อ่านะคะ อ่าก็ประมาณนี้นะคะนะ ก็คิดว่าอ่าน่าจะน่าจะทำได้แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมมาก็เป็นชีตรับจ่ายเพราะนั้นก็ให้พวกเรา ไปทำที่ชีตรับจ่ายก่อนนะคะแล้วก็มาทำทดลองเนาะนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่อำนวยนะคะก็สวัสดีค่ะ